สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถสปอร์ตตัว rare นะครับ หายากมากเข้าใหม่ของที่ร้านนะครับ MV Agusta F สาม แปดร้อย นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า คันนี้วิ่งน้อยมากนะครับ วิ่งมาแค่ สองร้อยหกสิบ กิโลเท่านั้น รถสวยวิ่งน้อยนะครับ สภาพสมบูรณ์เป็นรถมือเดียวนะ อุปกรณ์มากับรถครบเลยนะครับ คันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนดูแลรักษาอย่างดีสภาพสวยมีของแต่งมาแล้วนะครับ หลายรายการเลย ของแต่งแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับ คันนี้ ดูสภาพครับ ใหม่มาก เดี๋ยวพาชมของแต่งนะครับ เริ่มจากท่อ Aero นะครับ ตัวนี้เป็น Full นะครับ มีกาดคาร์บอนมาด้วย ตัวนี้ได้ยางเป็น Pirelli Corsa สภาพเหลืออีกเพียบเลย สภาพชุดสีนะครับ กันรอยถังน้ำมันมีมาแล้วกันลื่นข้างถังมีมาแล้วนะครับ ตัวนี้มีข้อฝาเครื่องนะครับ อาร์ เอ็น จี นะครับ มีเกียร์โยง Lightech กันล้ม อาร์ เอ็น จี มีกันสะบัดนะครับ มาติสพร้อมขาตรงรุ่นนะ ตัวรถเป็นสีแดงนะครับ สวยๆเลย มีการ์ดแฮนด์ Lightech นะครับ คันนี้เลือกใช้ของดีทั้งคันเลย สภาพสวยเลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ สภาพหล่อมากหายากด้วยนะครับ คันนี้ใครสนใจลองเข้ามาชมกันได้นะครับ มีจุกอุดกระจกนะครับ อาร์ เอ็น จี มาด้วย รถจอดอยู่ในซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า นะครับ ร้าน เค พี Pro Superbike นะครับ ตอนนี้เรามีรถให้เลือกชมมากมายเลย ดูสภาพคันนี้กันต่อนะครับ สภาพสีถังนะครับ พวกนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ สภาพแทบจะไร้ริ้วรอยเลย เบาะไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยนะครับ โซ่สเตอร์เหลืออีกเพียบใช้งานได้อีกนานเลย คันนี้มีท่อเดิมมาด้วยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ โหดๆเลยนะครับ คันนี้มี backfire ด้วยนะครับ ไฟออกมาเป็นลูกเลย ใครสนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ เค พี โปร ซูเปอร์ไบค์ ดอท คอม หรือว่า Facebook ไอ จี ไลน์ ของทางร้านเรานะครับ เค พี Pro Superbike ทุกช่องทางเรามีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วครับ โทรเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ